หน้าหนาวครับพี่น้อง หน้าหนาวเราเล่นกับไฟนี่แหละ
ด่าไหลใช่ ว่าใหม่ข้างในไป เคยว่าเขาใหม่ข้างในไปกัน
เป็นงานแคริ่งนะครับ งานที่แมคโครขุดหมู่นั้นนะครับ นี่เขาก็เริ่มเริ่มจุดได้แล้วครับ เขาก็จะเผาเรื่อยๆครับ จนเหลือแต่ตอเนาะ เหลือแต่ตอเหลือส่ำใดเขาก็สิเอาลงเตาเนาะ เผาใบเผารากน้อยออกก่อนเนาะ พอดีครับใกล้ช่วงปีใหม่ครับ พอได้เห็นงานเนาะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับ หลายมื้อหลายอาทิตย์หลายเดือนนั่นละ ยากครับ ยากการยากงานครับเร่งใส่ปีใหม่เนาะ ส่วนรถเกี่ยวเฮาก็ ยังบ่ทันอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ มันสิฮอดรถเฮาบ่ล่ะวุฒิ <laughs> ฮะ
ว้าไม่แห้งครับ
แฮงอยู่เดะ เอา ขี่ไปพู้นตั่ว สิจูดแต่ต่ออย่าให้จูดรถโชว์เถอะ มืดค่ำตามตาแล้วครับ บ่เห็นหยังดอก สิเห็นแต่เปลวไฟนี่แหละเนาะ ก็บ่กล้าจูดหมดเนาะครับเนาะ คันจูดหมดแปลงก็สิกระแสดราม่าอีกแหละ พวกโลกสวยก็หลายเนาะครับ เราก็สิคอยจุดทีละกองละกองไปครับวันละเล็กละน้อยเนาะ แต่บึ้มบั้มเทื่อเดียวนี่ก็สิโอ้ยดราม่าครับเออ พวกโลกสวยก็สิว่าไอ้มลพิษโน่นนี่นั่น นะครับบ่จูดก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับ ก็ยอมรับอยู่เด้อครับว่ามันมี เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มีไฟก็ต้องมีควันเนาะครับมันเป็นของคู่กันครับ มีไฟก็ต้องมีควันเนาะมีเหล้าก็ต้องมีขี้เมา ครับบ่มีหยังหลายเนาะครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งตอนกลางวันเนาะ ครับก็ สวัสดีเนาะครับ